สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งโคมไฟระย้าแบบ 6 ช่อ แต่ละช่อก็ติดขั้วหลอด E14 หรือว่าหลอดจำปาก็มีการตกแต่งด้วยคริสตัลเพื่อให้เกิดความสวยงามหรูหรารูปทรงสไตล์คลาสสิกเหมาะแก่การติดตั้งภายในห้องที่มีการตกแต่ง สามารถที่จะเข้ากับพวกผ้าม่านเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นอย่างดี และตัวโคมก็จะมีเอกลักษณ์ที่สวยงาม เราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เมื่อเราทำการเปิดกล่องขึ้นมาก็จะเห็นอุปกรณ์ของดวงโคมไฟ เราไปดูจุดที่เราจะทำการติดตั้งเราเตรียมสายไฟ พร้อมกับลวดที่จะดึงรับน้ำหนักของดวงโคม เราไปดูแบบที่เขากำหนดมานะครับ สำหรับแบบที่เขากำหนดมาตัวด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นตะขอห้อยดวงโคม ฝาปิดตะขอมีโซ่ แล้วก็ตัวเมนของดวงโคม ตัวนี้ก็จะเป็นก้านขั้วหลอด ฝาปิดด้านล่างตกแต่งด้วยคริสตัลตัวนี้ เรามาดูด้านนี้ไม่ว่าจะเป็น A B C D E นะครับว่าคริสตัลมีลูกกี่ลูกจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะติดตั้งตรงไหนนะครับ แบบเขาก็จะกำหนดมาให้เสร็จเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นตะขอยึดดวงโคม ตัวนี้ก็เป็นฝาครอบของตะขอนะครับแล้วก็ทำการนำตะขอขึ้นเป็นทำการยึด ในตำแหน่งที่เราจะทำการติดตั้ง โดยใช้ลวดดึงครั้งแรก แล้วก็ใช้สกรูยิงยึดเข้ากับแผ่นเหล็กด้านบนนะครับ เมื่อเรายึดให้แน่น แล้วก็นำนะครับฝาครอบตัวนี้ขึ้นไปทำการห้อย แล้วก็มีโซ่ ความยาวเราสามารถที่จะเรียกหรือว่าปรับได้ แล้วก็ตัดในตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็นำตัวเมนหลักของดวงโคมขึ้นไปทำการห้อยอยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการประกอบก้านขาช่อขั้วหลอด เขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ก้านด้วยกันนะครับ เราก็เสียบเข้าไปในรูของแผ่นเหล็กที่เขากำหนดมาก็จะมีอยู่6รูด้วยกัน นะครับ เราเสียบเข้าไปก่อนครั้งแรก แล้วก็ตามด้วยแหวนคลายล็อก1ตัว หลังจากนั้นก็ตามด้วย น็อตตัวเมีย เราเสียบเข้าไปในรูเลยนะครับ สอดสายไฟเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยแหวนคลายล็อก แล้วก็น็อตตัวเมีย ขันก็อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ขันพอตึงๆมือก่อน ถ้าเราใส่เข้าไปทั้งหมด6ตัวปรับองศาได้ เราถึงขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก้านขาขั้วหลอดตัวนี้ก็จะเป็นแก้วที่เขาเป่าดัดโค้งงอ ซึ่งแตกต่างกับโคมรุ่นอื่น ขาก้านขั้วหลอดตัวนั้นเขาก็อาจจะเป็นโลหะ ตัวนั้นก็จะมีความคงทนสูงกว่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นแก้วก็อาจจะแตกหักเปราะง่าย ดังนั้นเวลาที่เราประกอบเราก็จะต้องมีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งขาก้านขั้วหลอดเสร็จนะครับ ปรับองศาได้ก็ขันให้แน่น หลังจากนั้นเราก็ทำการต่อสาย การต่อสายก็ต่อแบบขนาน แล้วก็ปิดฝาด้านล่างตัวนี้เขาก็จะมีอยู่2ชั้น ชั้นที่1ก็จะเป็นลักษณะสแตนเลส ชั้นที่2ก็จะเป็นลักษณะถ้วยแก้ว แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกเข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็จะมีน็อตปิดหัวของน็อตตัวผู้ที่มีรูที่จะห้อยคริสตัลอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตปิดหัวน็อตตัวผู้ แล้วก็ขันยึดให้แน่นนิดหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อสายชุดของดวงโคมเข้ากับสายเมนที่เราทำการเดินผ่านสวิตช์เอาไว้ สีฟ้าก็เป็นนิวตันสีน้ำตาลก็เป็นลาย เมื่อเราทำการต่อเสร็จก็ใช้เทปพันสายในการพันสายเก็บสายนิดหนึ่งหลังจากนั้นก็เก็บสาย เข้าไปในรูนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยฝาครอบของตะขอตัวนี้เขาก็จะมีสกรูเกลียวหัวแขกนะครับสำหรับยึดฝาไม่ให้ฝาเขาหลุดหรือว่าหล่นหรือว่าร่วงลงมาได้นะครับ เมื่อเราทำการต่อสายเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการตกแต่งคริสตัลเราก็จะใส่ห่วงเป็นลักษณะของห่วงที่ตกแต่งด้วยคริสตัลมีลูกอยู่2ลูกนะครับใส่เข้าไปในขาช่อก้านขั้วหลอดตัวนี้ เมื่อเราทำการตกแต่งชุดที่1เสร็จเราไปดูชุดที่2เป็นลักษณะของถ้วยแก้วมีการตกแต่งที่ขั้วหลอดด้านบนตัวนี้แล้วก็มีการประดับด้วยคริสตัลทั้งหมด4มุมด้วยกันเราก็ใส่เข้าไปที่ขั้วหลอดทั้งหมด6ชุดเลยนะครับ ฝาครอบถ้วยแก้วด้านล่างตัวนี้เราก็ใส่คริสตัลเข้าไปทั้งหมด4มุมด้วยกันแล้วก็เส้นสุดท้ายที่หัวน็อตหลังจากนั้นก็ใส่หลอดไฟหลอดไฟก็จะเป็นหลอดจำปาขั้ว E14 นะครับเป็นหลอดวินเทคคือหลอดตกแต่งเราใส่เข้าไปทั้งหมด6หลอดเลยนะครับ เมื่อเราทำการใส่หลอดไฟเสร็จทีนี้เราก็จะมาทำการทดสอบระบบไฟดูนะครับโดยการเปิดสวิตช์ เมื่อเราทำการเปิดสวิตช์นะครับแสงสีของหลอดไฟสีของ warm white ตัดกับคริสตัลตัดกับก้านขาขั้วหลอดที่เป็นแก้วนะครับก็จะเปล่งประกายออกมาอย่างสวยงามเลยนะครับ ถือว่าได้อารมณ์แบบคลาสสิกมากๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ